ดูเจ้ากระรอกฮะ นั่งกินบนพื้นดินอย่างสบายใจฮะ นั่นฮะโอ้โห มีความสุขเลยนะ คือเมล็ด พืชแถวนี้มันเยอะฮะ เนี่ยลงมาหากินแบบนี้ละ เจ้าตัวกระรอกเทาหางปุยนะน่ารักน่ารัก เนี่ยธรรมชาติที่แอบกระเถิบกระเถิบนะ ขยับขยับหน่อย นะ น่ารักจริงๆฮะ กินเพลินเลย มีใครมาแย่งด้วย นี่แหละ จะระแวดระวังไปด้วยนะ มีคนมาหรือเปล่า ดูฮะ แสนอร่อยเลยฮะเนี่ย ผลไม้เพียบ พวกเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆที่อยู่แถวนี้นะ ร่วงปลิวมาก็ เสร็จเจ้ากระรอกแล้วฮะ ดู มีคนเดินผ่านเนี่ยจะวิ่งเลยฮะ คอยดูคอยดูว่ามีคนเดินผ่านมา โน่นฮะคนผ่านไปฝั่งโน้นเขาก็ยังเฉยๆอยู่ยังห่างไกลอยู่ จะมี แม่ค้าเดินผ่านมาฝั่งนี้อ้าว ไปแล้ว